อ้าวมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามหาครับ ฝนนะครับฝนเมื่อวานนี่ร้อนจ้าครับ ได้รับความเสียหายกันไปหลายที่ เจอลมกันครับเมื่อวานไม่มีฝนนะครับ มีแต่ลม แต่วันนี้มองแล้วมัน ครึ้มไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ วันนี้ว่าจะมีลมไหมมีฝนไหม แต่มองแล้วเหมือนจะมีฝนครับวันนี้ เดี๋ยวมารอดูกัน ครึ้มไปหมดแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวรอดูกัน มาแล้วครับลอยผ่านไปผ่านมาแล้วครับ ลงเม็ดหยิมๆแล้วครับ ดูเมฆมันไหลนะครับ จะเห็นได้ชัดนะ ลมก็เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะฝนหรือลม อย่าเขย่าสิ มาแล้วครับความแรงของลม เห็นต้นไม้ไหมครับ ลมแรงอยู่ครับ เพราะข้างบนเมฆมันไหลเร็วมากเลยครับ โอ้โหเย็นจะเยือกเลยครับ เย็นยิ่งกว่าลมหนาวอีก ดูเมฆนะครับ ไหลจากข้างบนนะครับ ลงไปตันอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างนิ่งมากเลยครับนุ่มไม่ไปไหนเลยครับ มันดันอยู่ครับข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเป็นลมทะเลนะครับ ดันกันอยู่ เดี๋ยวดูว่ามันจะดันกลับมาไหม
ไอ้หนูน้ำสามแท้งไม่มีเลย ปั๊มไม่ดูด
น้ำประปามันไหลหรือเปล่าล่ะ
จ้ะ
เปิดก๊อกนอกดูดิ
เปิดแล้วไหลอ่อยอ่อยอ่อย
ก๊อกซักผ้า
เออ
ก็ปลาไม่ไหลก็น้ำประปามันไม่ไหลอะดิ
แล้วทำไมในแท้งน้ำหมดล่ะ
ก็ใช้กันหมดแผงมันดึงปั๊มมันดึงใช้ไปทั่ว ไหลลงเลย
อะไรไม่ไหล
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมฆมันตันอยู่ตรงนี้นะครับเมฆไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตันอยู่แค่ตรงนี้ครับลมมันข้างล่างมันดันอยู่ ถ้าย้อนกลับมาน่ะตกครับ ดูเมฆข้างบนครับมันไหลอยู่ไหลหมุนอยู่นะครับ ตกแล้วครับตอนนี้ลมดันกลับ
ถ้าปั๊มมันไม่ดึงไปเติมถังนู้นอ่ะมันก็ไม่หมดหรอก
ปั๊มเรามันจะเปียก ตกแล้วนะครับ ทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับแรงมาก ตะกี้ลมมันลงครับตอนนี้มันลม กลับขึ้นมาจากทะเลแล้วครับ แรงมากครับผม แต่กระโชกเป็นช่วงๆนะครับ ลมแรงมากครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่เส้นนี้ครับถ้าใครขับไม่ดีถนนเส้นนี้ ลงถนนกันง่ายๆเลยนะครับมันลื่นครับถนนคอนกรีต ดูน้ำที่ถนนนะครับ แต่ดูน้ำในแพไหลครับ นี่ครับดูข้างหลัง แรงไม่แรงก็ดูที่ถนนครับ ค่อนข้างจะแรงมากเลยครับเนี่ย
ว่าแล้วสาวมา
ฮะ
หาว่าแล้ว
ได้เฉาะล่องลงบ่อพอดีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดจากบ่อนั้นกลับมาได้ ดูครับรอบนี้มีแต่ลมครับลมแรงมาก
ป้าก็ไม่เอาลงด้วยไม่ถูกไม่ตาม ไม่มา
ลมแรงนะครับรอบนี้ ยังดีนะครับมีที่หลบฝน ดูครับดูลมทั้งลมทั้งฝนเลยครับเนี่ย ดูฝั่งนี้มั่งครับ แรงจนมองอะไรไม่เห็นนะครับทั้งลมเลยครับ อยู่ฝั่งนี้จะเห็นลมครับเนี่ย แต่ก็ไม่กล้าถ่ายนานนะครับ
ก่อนหน้าต้นมะขามมาเต็ม
เดี๋ยวดูจากบ่อนั้นแหละครับ
หลวงไหลลงบ่อแล้วโอ้โหไหลที่ว่าปลาหมอเผือกตัวใหญ่ๆด้วย
ฝนแรกไม่ค่อยเกือกครับ
เรือหมดแรกมา ปลาหมอก็เผือกมาเลย
เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านกันนะครับฝนหายก่อน จะไปดูปลาเกือกกันครับ เดี๋ยวจะพาไปจับปลา เกือกครับโอ้ยดูลมครับ ดูเม็ดฝนนะครับ
ตาปลาหมอตัวใหญ่ๆแล้วปลาหมอใหม่ด้วย
ทั้งฝนทั้งลมเลยครับวันนี้
เอาจะตายอย่าเล่นนะ โอ้ย ไม่ตาย
รอบที่สองครับ รอบนี้ลมแรงมากครับผม1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับแต่รอบนี้ลมแรงครับ ตกทั้งวันครับผม นี่ก็ยังไม่เลิกเลยครับ ตกเยอะนะครับวันนี้ตกจนได้น้ำเต็มบ่อเลยครับเนี่ย เสียงท่อวิ่งน้ำกันหึมเลยครับ เดี๋ยวพามาดูในคลองครับ นี่ก็ยังไม่ขาดเม็ดนะครับ นู่นครับ เห็นน้ำในคลองกันไหมครับ เห็นไหมครับ เต็มคลองเลย ผมว่าจะไม่ขึ้นปลานะครับ ทีแรกผมว่าจะขึ้นปลานี่ผมจะไม่ขึ้นละ ทีแรกผมว่าจะสูบน้ำจับปลาครับ ปลามันได้น้ำแล้วครับ ผมไม่ สูบแล้ว ตกแรงอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ยมีน้ำเลยครับ ในบ่อก็เต็มแล้วครับ นี่ครับน้ำในคลอง ฝั่งนู้นสงสัยมันหักแน่เลยไม้สะพานเนี่ย มันสุดข้างเดียวเนี่ย พามาดูฝนตกครับอัปเดตให้ดูครับว่าตกทั่วกันไหม ทั่วนะครับวันนี้ตกถึงกันหมดครับ บางพื้นที่เขาก็ไถตากเอาไว้แล้วนะครับผม นี่ครับ ไถตากไว้หมดแล้วนะครับเนี่ย ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยครับ แต่คงยังไม่มีใครกล้าหว่านแล้วครับเพราะน้ำมัน ไม่มีในคลองกันครับ ไถไว้กันหมดแล้วนะครับ ไถตากกันหมดแล้วทุกปีเขาจะ ทำนากันอยู่ครับปีนี้ไม่มีน้ำครับไถอย่างเดียว
ทางไหนไปทางนู้นทางนู้น
ไปนู่น
มันลอย อ้าวตรงนี้ยังไม่ถ่าย
แปลงนี้มันไม่ใช่ทำนา
นาเนี่ยแต่ทีนี้เขาไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำ นา ของไม่มีน้ำ
แปลงไหนที่ไถไว้ก็มันจะเห็นน้ำนะครับเนี่ย อย่างนี้ครับ คืนนี้จับกบกันบานเลยครับ แปลงไหนที่ยังไม่ได้ไถก็สภาพอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวคืนนี้ดูก็ไอ้ บรรดาแสงกระสือกันนะครับบานเลยครับคืนนี้คอยดูครับ
ใครมาปลูกอะไรเนี่ย ลอยเรียก
ตกถึงกันหมดครับวันนี้ ชุ่มฉ่ำอยู่ครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะซ้ำหรือเปล่านะครับ
ตรงนี้มันลอยเบรกอะไรตรงนี้
ลองเบรก
เบรกกับต้นเสาไฟอ่ะ
นี่หยุดแล้วนะครับ ตกเกือบทั้งวันนะครับตั้งแต่8 โมงนะครับแล้วก็มาหยุดเอาประมาณสัก10 โมง 11 โมงนะครับรอบหนึ่งตั้งแต่นั้นก็ตกมาอีกครับ ตกแล้วตอนนี้ก็มาหยุดอีกพักหนึ่งแล้วก็ตกยาวเลยครับตอนนี้ รอบแรกสองรอบแรกครับแรง รอบสุดท้ายนี่มันก็จะเป็นฝนฝอยๆครับไม่ค่อยแรง บางคนเขาก็ดันไว้แล้วนะครับเนี่ย แต่ถ้าไม่มีน้ำใส่นี่ดันอย่างเงี้ยครับคอยดูเหอะ เดี๋ยวหญ้านี่ท่วมเลยครับต้องขยันฉีดครับ นี่ครับน้ำเต็มเลยครับ โอ้ยไปบอกสน้ำเต็ม
เออ
บอกว่าได้น้ำ
ป่าเนาะ
ผมก็พูดผิดปากก็เร็วไปมันเคย
โอ้ยใครมันถมมันเอาดินมันมาถม ถมนู่นมันมาถม
มีน้ำอยู่ครับน้ำขังอยู่ โอ้แต่แรงครับวันนี้ยอมรับแรงมาก ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วครับแต่ฝนน่ะแรงมากวันนี้
ไอ้ตัวมันดันตรงนี้
เห็นไหมครับน้ำเนี่ย บ่อแห้งๆมีน้ำเลยนะครับวันนี้ แต่ก็คงไม่มีใครกล้าปล่อยอะไรหรอกครับเพราะในคลองมันไม่มีอะไร ถ้าข้างบนไม่มีน้ำลงมาให้ข้างล่างปล่อยอะไรไปก็หมดเลยครับ นี่มีแต่น้ำฝนนะครับ
โหมันทำมาถึงนี่เลย
คนละส่วน
คนละส่วนเหรอ
อันนี้อีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ
ถนนตอนนี้ก็ เริ่มสร้างใหม่กันหลายเส้นครับปาดของเก่าทิ้ง แล้วก็บดอัดลงไปครับ ปูนซีเมนต์บดอัดกับของเก่าลงไปรองพื้นเดี๋ยวก็ ลาดยางซีเมนต์ใหม่ครับลาดยางมะตอยใหม่ครับ โอ้ปากผมกันเนาะ ฝากถือหน่อย ปิดครับ สมกับที่รอคอยแล้วครับตก ดูดินครับ ได้น้ำเยอะมากครับสมกับที่รอคอยเลยครับเนี่ย ทีแรกว่าจะสูบน้ำจับปลาไปขายครับ ไม่ต้องสูบแล้วครับมีน้ำเข้าแล้ว ปลารอดตายแล้วครับ ดูทางเดินครับเหนียวไปหมดแล้วครับ แล้งกระบนฝนตกกระบนกันครับ แต่ดีอย่างครับภาคพื้นนี้เมื่อวานนี้ตกลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับพอประมาณครับ เดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวมาดูหญ้านะครับชุ่มฉ่ำ แต่ก็ยังคงไม่มีใครกล้าจะสูบเข้าไปเลี้ยงหรอกครับเพราะยังไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะเป็นยังไงกัน เพราะทุกคนก็รู้ครับว่าเขื่อนไม่มีน้ำตอนนี้ งูน่ะจะเอาไม้อะไรใส่สะพานนู่น ฮะ ดูผักบุ้งได้น้ำครับ ทะลึ่งยอดใหญ่เลยครับเนี่ย ยอดขาวๆเลยครับใครจะกินก็มาเก็บเอานะครับ ยอดขาวๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เดี๋ยว
ที่มองเห็น
หืม
ไปช้อนเห็นว่ามีร่องข้าว
เออเดี๋ยวมันก็ไข่
ปลูกมันไม่กิน ไม่ไหลจับลูกโป่งฟันนิ่งๆไปเสี่ยงเมื่อกี้เสี่ยง
ผักบุ้งยอดงามๆเลยครับ นู่นครับ ยอดงามๆเลย ไปแล้วครับทำงานก่อน พามาอัปเดตหน้างานครับ จากฝนตกเมื่อวานนี้ครับ ยังไม่ได้เทคานนะครับยังดีนะครับที่ยกคานลอยเอาไว้ นี่แหละครับผลกระทบของฝนตกก็ดีไม่ตกก็ดีครับ เดี๋ยววันนี้เอาไม้อาจทำแบบก่อนครับ เดี๋ยวไม่ทันการ ใครเข้าไปจับเอิง ฮะ แถวบ้าน เขาจับมาให้เหรอ เมื่อวานฝนตกครับ วันนี้ร้อนแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยครับ อันร้อนอีกแล้วครับ ไม่รู้จะตกตอนไหน เดี๋ยวเตรียมเหล็กทำโครงแบบก่อนครับ ร้อนช่างมัน ใช้เหล็กเก่านี่แหละครับทำ แบบก็มีให้เช่านะครับแต่เรา ใช้ตามวิถีเราก่อน ไม้เรามีอยู่ทำแบบไปก่อนครับไม่พอก็ค่อย ไปเช่าแบบเอา ตามนั้นครับ